ซ้อมท่ายิงอยู่เลย
พระเอก 500 ล้าน
ใช่สิคุณ
คุณเวสคุณส่งพระเอก500 ล้านออกมาเหรอ
เอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ม้วนหน้าแล้วหนึ่งม้วนหน้าแล้วหนึ่ง
ขอถามความรู้สึก
เออ
ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับ
เออ
แต่เมื่อกี้คุณซ้อมท่ายิงได้เป๊ะมาก
ใช่
จะยิงท่านั้นไหม
ท่านั้นครับ
เอออ่ะถามนิดนึงเพราะเขาคือธี่หยดอยากรู้ว่าภาคแรกประสบความสำเร็จไปแล้วธี่หยด2เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะณเดชน์
10 ตุลาคมนี้ครับ
เอามือถือมาทำไมฮะเอามือถือ
รอติดตามเลยฮะ
เริ่มเลย
มาทำไมฮะ
เริ่มเลยค่ะ
เอาเลยนะฮะณเดชน์เชิญครับ เอาแล้วเกมของเราเริ่มสนุกแล้วนะฮะเพราะคะแนนเสมอกันอยู่นะครับตอนนี้
โอเคแบร์
เสมอยังเสมออยู่